สวัสดีครับ ผมนาย Warithorn สุริยธรรม2ชย4รหัส062ครับ วันนี้จะมาสอนเติมน้ำยาแอร์นะครับ การเติมน้ำยาแอร์มีหลายวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้วิธีการชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าแอร์ตัวนี้นะครับต้องใช้น้ำยาแอร์อะไรนะครับ ก็มาดูที่ nameplate ด้านข้างนะครับ ก็จะมีบอกอยู่นะครับ ชนิดของน้ำยาแอร์ใช้ R32 นะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าเราต้องใส่เข้าไปกี่กรัมนะครับ อันนี้ต้องใส่เข้าไป 790 กรัม
สมมติว่าถังน้ำยาที่เราใช้คือ R32 นะครับ
วิธีการทำนะครับเราก็เอาถังนะครับ ชั่งน้ำหนักไว้นะครับ สมมุติอันนี้ถังตัวนี้นะครับมี 1,000 กรัมนะครับ อันนี้เป็นตัวเครื่องที่เราทำการ vacuum เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการถอดตัวสายสีเหลืองออกจากเครื่อง vacuum นะครับ เข้าตัว ถังน้ำยานะครับ ซึ่งหลังจากที่เรา vacuum แล้วนะครับ ตัวสายสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นสูญญากาศนะครับ แล้วก็ตอนนี้สายสีเหลืองนะครับ จะมีทั้ง ตัว อากาศแล้วก็น้ำยานะครับ ให้เราทำการคายอากาศออกก่อนนะครับ เมื่ออากาศออกหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดตัวถังได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดตัววาล์วนะครับ แล้วเราก็ดูที่ตาชั่งนะครับ เราใช้เป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับ ให้มันเหลือประมาณ 210 กรัมนะครับ ก็แปลว่าเท่ากับว่า 790 กรัมนะครับ ได้เข้าไปในตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเติมน้ำยาแอร์วิธีที่หนึ่งครับ การเติมน้ำยาแอร์นะครับกล้องดูด้วยนะครับว่าน้ำยาแอร์ตัวนี้นะครับใช้ ก๊าซหรือใช้ของเหลวในการเติมเข้าไปนะครับ ถ้าใช้ก๊าซเราก็ตั้งขึ้นแล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ แต่ถ้าใช้ของเหลวนะครับ แล้วก็ คว่ำลงแล้วก็เปิดให้ของเหลวเข้าไปในตัวเครื่องได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเติมน้ำยาแอร์แบบที่2นะครับ ก็คือมีน้ำยาแอร์นะครับค้างอยู่ในตัวเครื่องนะครับ แต่น้ำยาแอร์ลดทำให้แอร์ไม่เย็นครับ เราจะเติมเข้าไปนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็เอาสายสีน้ำเงินนะครับ ต่อเข้าไปที่ตัว แอร์นะครับ แล้วก็ นำสายสีเหลืองนะครับ ต่อเข้าที่ตัวน้ำยาแอร์นะครับ ตอนนี้สายทั้งสองเส้นนะครับ มีอากาศอยู่ข้างในนะครับ เราต้องทำการคายอากาศออกก่อนนะครับ เราก็ทำการคายอากาศทั้งเส้นสีน้ำเงินนะครับ คายอากาศออกก่อนนะครับ แล้วก็ทั้งเส้นสีเหลืองด้วยนะครับ เมื่อเราคายอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่ามีน้ำยาแอร์เท่าไหร่นะครับขณะที่ทำงานนะครับ สมมติอยู่ที่ประมาณ 80ถึง90นะครับแปลว่าน้ำยาแอร์ต่ำนะครับ ให้เราเติมน้ำยาแอร์ได้เลยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับ ว่าต้องเติมขนาดไหนนะครับ น้ำยาแอร์32นะครับขณะเครื่องทำงานแรงดันต่ำนะครับ จะอยู่ที่ 100ถึง150นะครับ ผมเดินทางสายกลางนะครับ เราได้เติมไป 125 นะครับ เราก็ทำการเปิดน้ำยานะครับ แล้วก็เปิดตัวเกจนะครับ ให้เข็มนะครับวิ่งไปที่ 125 นะครับ เมื่อถึง 125 นะครับ ก็ทำการปิดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จวิธีที่ 2 ครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการเติมน้ำยาแอร์วิธีที่ 3 นะครับ อันนี้นะครับเราจะใช้ตัวคล้องวัดไฟนะครับ มาวัดตรงสายไฟนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่แอมป์นะครับ สมมุติตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 3 แอมป์นะครับพอเราเติมไป 125 ใช่ไหมครับที่เราเติมไปเมื่อกี้ตอนวิธีที่ 2 นะครับ 125 ใช่ไหมครับ แต่ตัว nameplate ข้างตัวเครื่องนะครับ บอกว่ากระแสไฟนะครับอยู่ที่ 3.3 แอมป์นะครับ เราก็สามารถทำการเติมเพิ่มเข้าไปได้นะครับ เราก็ทำการเปิดตัวถังนะครับ เติมเพิ่มเข้าไปได้สัก 130 นะครับ แล้วเราก็ดูที่ตัววัดนะครับว่าขึ้นมากี่แอมป์นะครับ สมมติมันขึ้นมา 3.2 แอมป์นะครับ ก็ใกล้เคียงกับ 3.3 อันนี้ก็เป็นวิธีขั้นตอนที่ 3 ครับ ต่อไปเป็นการเติมน้ำยาแอร์แบบที่ 4 นะครับ สมมุติว่าแอร์ตัวนี้นะครับ ใช้น้ำยาแอร์ R410 นะครับ น้ำยาแอร์ R410 นะครับ ผสมด้วยน้ำยาแอร์ R32 แล้วก็น้ำยาแอร์ 125 นะครับ ในอัตราส่วนที่ 50 50 นะครับ แต่เนื่องจากน้ำยาตัวแอร์นะครับ มันรั่วซึมนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า R32 ออกมาขนาดไหน แล้วก็ R125 นะครับ มันรั่วออกมาขนาดไหนนะครับ วิธีการที่เราจะเติมน้ำยาแอร์ R410 เข้าไปใหม่นะครับ เราต้องทำการคายน้ำยาแอร์ทั้งหมดนะครับ ออกมาก่อนนะครับ เราต้องทำการคายน้ำยาแอร์ R410 ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อมันออกหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการดูดปั๊ม vacuum นะครับ แล้วก็ทำการเปิดนะครับ ประมาณ 30ถึง45 นาทีนะครับ สมมุติว่าข้างในระบบแอร์ตอนนี้นะครับเป็นสูญญากาศแล้วนะครับ เราก็ทำการถอดสายสีเหลืองที่อยู่กับปั๊ม vacuum นะครับ เข้าตัวน้ำยาแอร์ R410 ครับ แล้วก่อนที่เราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปในเครื่องนะครับ เราต้องทำการคายอากาศที่อยู่ในสายสีเหลืองก่อนนะครับ
เราก็ทำการเขย่าถังก่อนนะครับ แล้วก็เปิดตัวถังเพื่อให้น้ำยานะครับเข้ามาที่สายเพื่อดันอากาศออกนะครับ
ถังน้ำยาแอร์ก่อนนะครับ เพราะว่าในถังน้ำยาแอร์มันมีสองน้ำยาผสมกันอยู่นะครับ เราต้องทำการเขย่าก่อนนะครับ เมื่อเขย่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเติมน้ำยาแอร์ให้มันเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับว่าแอร์ต้องใช้กี่กรัมนะครับ อันนี้ก็จบขั้นตอนที่ 4 ครับ